เสก โลโซ รับทราบข้อหาเสพยา โวยลั่นถ้าผมเสพจริง ทำไมอีฟฉี่ไม่ม่วง เมื่อเวลา 12:30 น.วันที่ 17 มกราคม ที่สน.คันนายาว หลังจากที่นายเสกสรร สุขพิมาย หรือเสก โลโซ เดินทางพร้อมด้วยร.ต.มงคลวิจิตร ธนะโสภณ ทนายความส่วนตัว และนางสาวอภิสร์ญา พัฒนวรทรัพย์ หรืออีฟ แฟนสาว เข้าพบพตอ.สิงห์เดช ผกก.สน.คันนายาว และพตท.อำนาจ พุ่มวง รองผกก.สอบสวน หัวหน้างานสอบสวน เพื่อรับทราบข้อหาเสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งตามหมายเรียกครั้งที่สองไปแล้วนั้น โดยใช้เวลานานกว่า2 ชั่วโมง นายเสกสรรกล่าวว่า หลังจากที่ได้ไปรับทราบข้อกล่าวหายาเสพติดไปแล้วนั้น ตนยังคงปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา เนื่องจากยังคงยืนยันว่าตนตรวจปัสสาวะ ผลตรวจออกมาพบว่าเป็นสีม่วง เกิดจากที่ตนทานยาไบโพล่าและยานอนหลับ โดยในวันที่ 24 มกราคม นี้จะนำตัวยาไปให้แพทย์ตรวจสอบ และจะนำใบรับรองแพทย์จากรพ.วิชัยยุทธและตัวยามาส่งให้ตำรวจตรวจสอบ ยืนยันว่าไม่มีการเสพยาเสพติดอย่างแน่นอน และขอความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย เนื่องจากเมื่อวันที่ 31 ธันวาคม ที่ผ่านมา ตำรวจเข้าตรวจค้นภายในห้องของตน และไม่พบสารเสพติด หรืออุปกรณ์การเสพแต่อย่างใด จากนั้นจึงมีการตรวจปัสสาวะ นางสาวอภิสร์ญา พัฒนวรทรัพย์ หรืออีฟ แฟนสาว พบว่าไม่มีสารเสพติดอยู่ในปัสสาวะ หากตนเสพสารเสพติดจริง นางสาวอภิสร์ญาก็ต้องมีสารเสพติดด้วย เนื่องจากตนและแฟนสาวอยู่ด้วยกันตลอดเวลา โดยในวันที่ 31 ธันวาคม ตนโดนเจ้าหน้าที่ควบคุมตัว และให้ตรวจปัสสาวะ ในตอนนั้น ตนสามารถปฏิเสธ ไม่ตรวจปัสสาวะได้ แต่ตนยังคงให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่เสมอ จึงอยากขอความเป็นธรรม นายเสกสรรกล่าวต่อว่า หลังจากนี้จะมีใบแถลงการเซ็นจากเจ้าโอวาท วัดเขาขุนพนม และคณะกรรมการว่าการยิงปืนนั้น เป็นการยิงปืนเพื่อแก้บน โดยตนไม่มีความกังวลใจทางคดีที่ตนยิงปืนขึ้นฟ้า ในวันที่ 29 ธันวาคม ที่ผ่านมา ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช ก็ได้เดินทางไปพบศาลอย่างถูกต้องแล้ว และคดีเสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งที่สน.คันนายาว เนื่องจากมั่นใจในหลักฐานที่ตนมี และยังคงสามารถทำงานได้อย่างปกติ หากจะต้องเดินทางไปเล่นคอนเสิร์ตที่ต่างประเทศ ก็สามารถขออนุญาตออกนอกประเทศได้ และไม่มีผลกระทบต่อชีวิต ตราบใดที่ประชาชนยังคงให้กำลังใจตนอยู่เรื่อยๆ โดยในส่วนที่ตนไม่ผิด อยากขอโทษประชาชน ในเรื่องคดีที่ผมยิงปืนขึ้นฟ้าเท่านั้น เนื่องจากอาจจะหุนหันพลันแล่นจนเกินไป ทำให้เกิดข่าวอยู่เรื่อยๆแต่ทั้งหมดที่เกิดขึ้น ผมไม่มีเจตนา ขอโทษประชาชนที่ทำให้ลำบากใจ แต่เรื่องที่ผมไม่ผิด ผมก็จะยังคงสู้ในชั้นศาลว่าศาลจะตัดสินอย่างไร เสกกล่าว ด้านพตท.อำนาจ กล่าวว่า หาผู้ต้องหาให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา โดยให้การว่าเกิดจากการกินยารักษาโรคไบโพล่าร์โดยจะนำตัวยาและใบรับรองแพทย์มามอบให้กับพนักงานสอบสวน จึงต้องรับฟังพยานหลักฐานของผู้ต้องหา จากนั้นจะนำตัวยาดังกล่าวไปพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของผู้ต้องหา เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมเมื่อได้ผลพิสูจน์แล้วจึงสามารถสรุปการสอบสวนได้พตท.อำนาจ กล่าวต่อว่า หากผลพิสูจน์ออกมาแล้ว พบว่ามีสารเสพติดเจือปนอยู่ในปัสสาวะ ก็จะต้องได้รับการบำบัด และต้องทำการขยายผลเพื่อให้ได้ข้อเท็จจริงว่ามีใดเกี่ยวข้องบ้าง และจะดำเนินคดีกับผู้ขายยาเสพติดอย่างเฉียบขาด ส่วนที่เสกจะฟ้องร้องเกี่ยวกับการทำให้ทรัพย์สินเสียหาย จะเรียกร้องค่าเสียหายนั้น เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ปฏิบัติไปตามอำนาจหน้าที่ และถูกต้องตามกฎหมาย เพราะกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา 94 ซึ่งบัญญัติว่า ให้พนักงานฝ่ายปกครอง หรือตำรวจที่ทำการค้น สั่งเจ้าของ หรือคณอยู่ในนั้น หรือผู้รักษาสถานที่ซึ่งจะค้น ให้ยอมเข้าไปโดยมิหวงห้าม อีกทั้งให้ความสะดวกตามสมกสอนทุกประการ ในอันที่จะจัดการตามหมาย ทั้งนี้ให้พนักงานผู้นั้น แสดงหมาย หรือถ้าค้นได้โดยไม่ต้องมีหมายก็ให้แสดงนาม และตำแหน่ง ถ้าบุคคลดังกล่าว ไม่ยอมให้เข้าไป เจ้าพนักงานมีอำนาจใช้กำลังเพื่อเข้าไป ในกรณีจำเป็น จะเปิด หรือทำลายประตูบ้าน ประตูเรือน หน้าต่าง รั้ว หรือสิ่งกีดขวางอย่างอื่น ทำนองเดียวกันนั้นก็ได้ หากเสกจะแจ้งความดำเนินคดีก็สามารถทำได้ แต่พนักงานสอบสวนก็จะวินิจฉัยได้ทันที ว่าการกระทำดังกล่าว ของเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่เป็นความผิด เพราะกฎหมายให้อำนาจไว้ หรือผู้ต้องหาจะฟ้องคดีแพ่งต่อศาลก็สามารถทำได้ซึ่งทางเราก็พร้อมจะเข้าสู่กระบวนการพิจารณาของศาลเพื่อต่อสู้ทางกฎหมายต่อไป เสก โลโซ ลงใต้รายงานตัวต่อศาลนครศรีธรรมราช บอกไม่มีอะไรหนักใจ เสก โลโซ เดินทางไปรายงานตัวต่อศาลจังหวัดนครศรีธรรมราช เจ้าตัวบอกเรื่องคดีไม่มีอะไรหนักใจ และวัดเขาขุนพนม พร้อมช่วยเหลือเต็มที่ โดยทางวัดเรียกการยิงปืนขึ้นฟ้าว่า ยิงสลุด หรือยิงบวงสรวง หลังจากที่นักร้องหนุ่ม เสก โลโซ ไลฟ์สดผ่านทางเฟซบุ๊กส่วนตัว ขณะเดินทางไปรายงานตัวต่อศาลจังหวัดนครศรีธรรมราช ในคดียิงปืนขึ้นฟ้า เวลา 9 นาฬิกาของวันที่ 15 มกราคม 2561 แต่ปรากฏว่าหนุ่มเสกตกเครื่องไปไม่ทันตามเวลาที่ศาลกำหนด จนต้องเปลี่ยนตั๋วเดินทางใหม่ ล่าสุดเมื่อเวลา 10:35 น.นายเสกสรร สุขพิมาย เดินทางไปรายงานตัวต่อศาลจังหวัดนครศรีธรรมราช ในข้อหามีอาวุธปืน และเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครอง โดยไม่ได้อนุญาตพกพาอาวุธปืนไปในเมือง หมู่บ้าน หรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร และไม่ได้รับอนุญาตให้มีอาวุธปืนติดตัว และยิงปืนซึ่งใช้ดินระเบิดโดยใช่เหตุ ในเมือง ในหมู่บ้าน หรือชุมชน จากกรณี เสก โลโซ ยิงปืนขึ้นฟ้าจำนวน 10 นัด ที่หน้าพระบรมรูปสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เมื่อเวลา 1 นาฬิกา วันที่ 29 ธันวาคม 2560 ผู้สื่อข่าวรายงานว่า เสก โลโซ เดินทางมาพร้อมกับทนายความส่วนตัว เข้าไปเซ็นชื่อเพื่อรายงานตัวต่อศาลจังหวัดนครศรีธรรมราช ใช้เวลาประมาณ 5 นาทีจึงออกมาให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวที่ดักรออยู่หน้าศาลว่าวันนี้เดินทางมารายงานตัวตามกำหนดเท่านั้น ส่วนเรื่องคดีอยู่ระหว่างการดำเนินการของเจ้าหน้าที่ตำรวจ และทราบว่าทางวัดเขาขุนพนมอยากช่วยเหลือเต็มที่ โดยวันนี้ทางวัดได้ส่งเจ้าหน้าที่มายืนยันกับตนว่า เรื่องที่ทำไปทางวัดเรียกว่าเป็นการยิงสลุดหรือยิงบวงสรวงอะไรต่างๆนานา ไม่ใช่เรื่องใหญ่โต เพราะฉะนั้นคงต้องเขียนคำแถลงการออกมานิดหน่อย เพื่อชี้แจงให้คนทั่วไปรับทราบ ซึ่งทางทนายความของตนไม่ติดขัดอะไร เมื่อผู้สื่อข่าวถามว่าหนักใจในเรื่องคดีหรือไม่ เสกตอบว่าไม่มีอะไรหนักใจ สบายมาก กำลังใจมีเต็มร้อย ชาวนครศรีธรรมราชรักตนเยอะๆนะ และวันนี้ตนตั้งใจจะมาเล่นคอนเสิร์ตให้ด้วย แต่เนื่องจากทางร้านไม่ว่าง และบอกในเวลากระชั้นชิดไป ไว้คราวหน้าจะมาเล่นคอนเสิร์ต และจะมาหาเงินให้กับวัดเขาขุนพนมอีกครั้ง แต่คงไม่ยิงปืนแล้ว โดยจะเดินทางมารายงานตัวต่อศาลจังหวัดนครศรีธรรมราช อีกรอบในวันที่ 29 มกราคม 2561 ส่วนความคืบหน้าในการดำเนินคดี พล.ต.ต.วันชัย เอกพรพิษ ผบก.พ.นครศรีธรรมราช เปิดเผยว่า ตำรวจ สภ.พรหมคีรี ยังทำสำนวนคดีไม่เสร็จ เพราะต้องรอผลการตรวจอาวุธปืน และกระสุนปืนของเสกที่ใช้ยิงในคืนวันเกิดเหตุซึ่งยังไม่ได้รับมา และหากเสร็จเรียบร้อย ตำรวจ สภ.พรหมคีรี จะส่งสำนวนให้กับอัยการจังหวัดเพื่อพิจารณาสั่งฟ้อง หรือไม่ต่อไป ด้านนายมงคลวิจิตร ธนโสภณ ทนายความส่วนตัวของเสก โลโซ บอกว่าค่อนข้างหนักใจเรื่องคดีของเสก แต่ก็ขึ้นอยู่ในขั้นตอนของกระบวนการยุติธรรม และขึ้นอยู่กับการพิจารณาของศาลว่าผลจะออกมาอย่างไร นอกจากนี้ผู้สื่อข่าวรายงานว่าขณะที่เสก โลโซเดินทางมารายงานตัวปรากฏว่าไม่มีตำรวจสายตรวจเข้ามาดูแลรักษาความสงบบริเวณหน้าศาลซึ่งตำรวจประจำศาลไม่มีใครกล้าเข้าใกล้เสก โลโซยกเว้นชาวบ้านจำนวนมากที่แห่มาขอถ่ายรูปคู่กับเสกอย่างคึกคักโดยมีตำรวจประจำศาลมายืนคุมเชิงห่างจากประมาณ 50 เมตรเศษ เสก โลโซไลฟ์สดอ่านข่าวกำนันใช้ปืน 11 มิลลิเมตรยิงปืนขึ้นฟ้า 15 นัดได้ประกันตัว 100,000 ทั้งที่เป็นคดีคล้ายตัวเองบอกยังโดนไป 300,000 ขออย่า double standard จากกรณีที่นายเสถียรชวนรักหรือกำนันเอยิงปืนขึ้นฟ้า 15 นัดรวดภายในงานเลี้ยงสังสรรค์ต่อหน้านายตำรวจชั้นผู้ใหญ่และชาวบ้านจำนวนมากที่ไปร่วมงานแถมยังชกหน้าตำรวจ2 รายจนได้รับบาดเจ็บนั้นเกี่ยวกับเรื่องนี้วันที่ 14 มกราคม 2561 ร็อกเกอร์รุ่นใหญ่เสก โลโซได้ไลฟ์ผ่านเพจเฟซบุ๊กเสก โลโซถึงกรณีดังกล่าวว่าอย่าสองมาตรฐานทำให้ถูกต้องตนยิงปืนขึ้นฟ้ากำนันต้องโดนเหมือนตนกำนันประกันตัว 100,000 ถูกกว่าตนอีกที่ตนพูดไม่ได้เอามาตรฐานตัวเองมาตั้งแต่เป็นมาตรฐานของกฎหมายประเทศไทยถ้าตนทำแบบนี้แล้วคนอื่นทำแบบนี้บ้างกฎหมายประเทศไทยจะว่ายังไงเสียดายที่ในงานวันนั้นวงที่ไปเล่นไม่ใช่เสก โลโซไม่งั้นเรื่องคงใหญ่กว่านี้พออ่านข่าวนี้ทำให้ได้รู้ว่างานเลี้ยงวันนั้นมีทั้งผู้การและรองผู้การนั่งอยู่ด้วยแล้วกำนันคนดังกล่าวทำแบบนี้ถูกต้องไหมทั้งยังใช้ปืนขนาด 11 มิลลิเมตรยิงซึ่งเป็นปืนใหญ่กว่าตนตนใช้ 9 มิลลิเมตรแล้วพอโดนจับก็ไปต่อยตำรวจอีกถือว่าทำไม่ถูกต้องอย่างนี้ทำผิดมากกว่าตนเยอะมากอันนี้ต้องเข้าข้างตำรวจไปยิงในที่ที่คนเยอะแยะมีสิทธิ์ที่ลูกกระสุนจะไปตกใส่หัวคนได้แต่ตนยิงตอนที่ไม่มีคนอยู่ยิงตอนตี 2ในงานบวงสรวงประกันตัวกำนัน 100,000 ถือว่าน้อยมากของตนโดนไป 300,000 ทั้งที่เป็นคดีลักษณะเดียวกันจริงๆกำนันน่าจะโดนหนักถ้าเป็นตนจะไม่ให้ประกันตัวที่พูดในฐานะลูกผู้ชายไม่ใช่ต้องการทับถมกำนันแต่ผิดก็ต้องว่ากันไปตามผิดฝากสื่อมวลชนช่วยดูต่อด้วยให้ปฏิบัติให้ถูกต้องอย่า double standard